การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน มีทั้งหมด 5 ยุทธศาสตร์ด้วยกัน ยุทธศาสตร์ที่ 1
ยุทธศาสตร์ที่ 1 นะคะ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติบก และความหลากหลายทางชีวภาพ ให้เติบโตและความเป็นธรรมบนความสมดุลของฐานทรัพยากรทางธรรมชาติค่ะ
ฐานทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ ได้รับการส่งเสริมทางการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และใช้ประโยชน์อย่างสมดุลเป็นธรรม และเกิดความมั่นคง ยุทธศาสตร์ที่ 2
การอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเล เพื่อการพัฒนาศักยภาพการใช้ทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รับการรักษาฟื้นฟูให้มีความสมบูรณ์และยั่งยืนเป็นฐานการพัฒนาประเทศทางเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 3
การบริหารจัดการเพื่อสร้างสังคมที่เป็นมิตรต่อสภาพอากาศค่ะ
การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยลดลงทุกภาคส่วน มีศักยภาพในการปรับตัวและรับมือต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ ยุทธศาสตร์ที่ 4
การจัดการสภาพแวดล้อมเมืองและมลพิษที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งระบบค่ะ
ระบบบริหารจัดการสภาพแวดล้อมเมืองและมลพิษมีประสิทธิภาพเพื่อให้มั่นใจถึงคุณภาพสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับประชาชน ยุทธศาสตร์ที่ 5
การยกระดับกระบวนการเพื่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม และพัฒนากลไกที่ช่วยยกระดับกระบวนทัศน์การจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ